นะ วิธีการ ป้องกันการพูดลบใส่เราทำอย่างไร อาจารย์เชื่อว่าหลายๆคน ต้องประสบปัญหาเรื่องคนพูดลบใส่เราจริงไหมอาจารย์ก็เจอแม้เราจะเป็นคนคิดบวก พูดบวกทำบวกตามที่เราเคยอ่านหนังสือหรือเรา ฟังสัมมนาหรือเข้าสัมมนาอะไรก็ตามเขาบอกให้เราคิดบวกพูดบวกทำบวกถูกต้องไหมแต่ในเวลาเดียวกันคนส่วนมากไม่ได้ฝึกแบบพวกเรากันทีนี้หลายๆท่านก็ไม่ได้ฝึกวิธีการคิดบวกพูดบวกทำบวกเช่นเดียวกัน สิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่จึงเป็นเรื่องของการคิดลบพูดลบทำลบหรือเสพสิ่งต่างๆที่เป็นลบทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อจะป้องกันสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เข้าสู่ในจิตใต้สำนึกเราล่ะอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าถ้ามันเข้าสู่ในจิตใต้สำนึกเราได้มันจะส่งผลเรื่องพฤติกรรมเราเรื่องการคิดเราการพูดเราสารพัดสารเพเลย อาจารย์มีเทคนิคหนึ่งง่ายๆที่อาจารย์ได้ทำและเห็นผลชัดเจนมันเป็นเทคนิคหนึ่งที่ เป็นการบล็อกคำพูดลบไม่ให้เข้าสู่ในจิตใต้สำนึกของเราเพราะว่าอะไรครับเราไม่สามารถปฏิเสธสิ่งแวดล้อมหรือเพื่อนฝูงบางคนได้ที่เขาพูดลบหรือ การกระทำลบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับความคิดลบๆกับพูดลบใส่เราถูกไหม ทีนี้เทคนิคที่อาจารย์ใช้ง่ายๆเลยในช่วงของการ ไม่สามารถอยู่ในเหตุการณ์ ที่เป็นบวกได้ อันดับแรกนะครับเราก็ทำหน้าตาปกติอย่าไปอวยกับเขานะว่าโอ้มันอย่างงู้อย่างนี้ใส่เข้าไปลบเพิ่มไม่เอาอันดับแรกคุณเพียงแต่ทำจิตให้นิ่งๆง่ายนิดเดียวทำจิตนิ่งๆนะครับเสร็จแล้วเราเองเนี่ยท่องในใจว่า เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉันเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉันท่องแค่นี้ครับอาจารย์ใช้วิธีนี้ เวลาเขาจะพูดลบเรื่องอะไรก็ตามหรือนินทาตำหนิใครก็แล้วแต่หรือเราอยู่ในเหตุการณ์ลบสารพัดสารเพแม้กระทั่งที่เราเสพโซเชียล นะครับต่างๆที่เราเจอกันทุกวันเนี่ย คุณเสพแล้วคุณอย่าอินกับมันนะอย่าไปรับคำพูดลบๆกลับเข้ามาสู่ในจิตของคุณคุณพูดเพียงแต่ว่าท่องในใจเสมอว่าเรื่องของคุณเรื่องไม่ใช่เรื่องของฉันเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉันอะไรก็ได้ที่เป็นทำนองนี้นะครับนี่คือเทคนิค ง่ายๆสำหรับตัวคุณสำหรับป้องกันคนที่เขาพูดลบใส่คุณคนที่เขา มีการกระทำสิ่งแวดล้อมที่เป็นลบที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง การทำงานหรือในสังคมหรือแม้กระทั่งในโลกของโซเชียลก็ตามที่คุณเสพอยู่ ทุกครั้งเวลามีคำพูดลบ กระบวนการวิธีคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของลบๆคุณท่องในใจเสมอว่าเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของฉันเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของฉันซ้ำๆครับอันนี้คือเป็นเทคนิคหนึ่งที่อาจารย์ใช้บ่อยๆและสอนลูกศิษย์เสมอมันจะเป็นตัวบล็อกไม่ให้ ความคิดลบ คำพูดลบการกระทำลบที่ผ่านการเสพจาก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในสังคมที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ไม่ให้ถูกโปรแกรมเข้าสู่จิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคน วิธีนี้ดีมากเพราะอย่างน้อยก็อย่าสร้างขยะให้มันเพิ่มขึ้นในจิตใต้สำนึกของคุณเพราะว่าไม่เช่นนั้นคุณจะเก็บขยะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในจิตใต้สำนึกแล้วมันจะส่งผลในอนาคตเวลาคุณทำอะไรก็ตามหรือใช้ชีวิต ไอ้คำพูดลบ การกระทำลบภาพลบๆต่างๆมันจะขึ้นมาทำงานไม่รู้ตัวทำให้ชีวิตของคุณไม่สามารถไปต่อได้อย่าง เขาเรียกว่าสุดขั้วแล้วกันนะครับมันจะถูกบล็อกมันจะทำให้คุณเกิดสภาวะจิตที่ตกต่ำเยอะแยะมากมาย เทคนิคง่ายๆเวลาเจอเหตุการณ์ลบ ในทุกประเภทคิดในใจครับ เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของฉันเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน และอันนี้ก็คือข้อมูลดีองค์ความรู้ดีและประสบการณ์ทักษะจริงๆที่อาจารย์ใช้มอบให้กับพวกเราทุกคนในคลิปนี้ ชอบ องค์ความรู้แบบนี้แบบทักษะชีวิตจริงๆแบบนี้ติดตามอาจารย์ใน Facebook และในช่อง YouTube ของอาจารย์แล้วพบกันคราวหน้า